ความจริงมันหนีจริงไม่ได้ เพราะเธอหลงรักไอ้กฤษดา เธอกับฉันไม่เห็นดีกันแน่ ฉันจะทำให้กฤษดา มันต้องตายทั้งเป็นเหมือนฉัน
เดี๋ยว
ความแค้นครั้งนี้
พระราชครู ข้าพเจ้านาราสัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
มีขึ้นแทนพระราชครู ที่ข้าพเจ้ามาหาท่าน ก็เพราะว่าเราราสัน มีเรื่องที่อยากจะรู้ ในแผ่นดินนี้เราไม่เคยพ่ายแพ้กับใครมาก่อน แต่เมื่อยามที่ท่าน ได้ปะหน้ากับเราราสันเพียงชั่วครู่ ท่านก็สามารถชนะข้าได้แล้ว เราราสันอยากจะรู้ว่า ฝีมือของเราราสันเป็นอย่างไรบ้าง มีสิ่งใดที่อยากจะชี้แนะสั่งสอนข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า
ขอเดชะ พระองค์ท่านนั้นเก่งที่สุดในแผ่นดินม่านมาดาเล แต่อย่าลืมที่ว่า คนเก่ง ย่อมมีจุดอ่อน กระหม่อมฉันรู้ว่าจุดอ่อนของพระองค์ท่าน อยู่ที่ขาพับด้านซ้ายใช่ไหมพี่
ใช่แล้วพระราชครู
แต่มันมีข้อแก้ พระองค์ท่านจะต้องออกกำลังกาย ให้ขาซ้ายนั้นแข็งแรงเท่ากับขาขวา เท่านี้พระองค์ท่าน ก็ไม่มีใครที่จะปราบพระองค์ท่านได้แล้วพี่ค่ะ
ขอบใจท่านมากนะพระราชครู สำหรับคำแนะนำ แต่จุดอ่อน ของเราและรังสรรค์ เราอยากจะขอร้องท่านให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับห้ามบอกให้ใครรู้ทั้งนั้น โดยเฉพาะสิงหานุวัฒน์ ห้ามรู้เด็ดขาด ได้หรือเปล่าพระราชครูข้าพเจ้าขอร้อง
ได้พี่ค่ะความลับของราชบุตรก็เปรียบเสมือนกับความลับของเธอ
ขอบใจท่านมากขอบได้ว่าท่านต้องการสิ่งใดขอเพียงเอ่ยปากเรารังสรรค์จะหาให้ท่านทุกอย่าง เว้นแม้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้น ท่านอย่าลืม
พี่ค่ะ
เป็นความลับนะพระราชครู
รับด้วยเกล้า
ทีนี้ข้าพเจ้าขอตัวก่อน
เชิญเสด็จพี่ค่ะ ราชบุตร สิงห์นรังสรรค์ จะคิดว่าคนอย่างเจ้า ความลับของเจ้ามันจะเก็บได้นาน ลูกนันทยา
พระราชครู นี่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้พระราชครู ท่านเป็นครูของข้าพเจ้านะ สิงหานุวัฒน์ ไม่จำเป็นที่จะต้องไหว้กันนะ
กระหม่อมไม่กล้าขนาดนั้นพระยาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพระราชครู แต่ที่ข้าพเจ้ามาในวันนี้ มีเรื่องร้อนใจ
พระองค์ท่าน
พระราชครูก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าลูกเมียหลวงกับลูกเมียน้อย มันไม่ถูกกันเป็นของธรรมดา และที่ข้อสำคัญ ข้าเป็นลูกเมียน้อยยังไม่พอ ยังต้องถูกให้ลูกเมียหลวงแย่งและรังสรรค์กลั่นแกล้งตลอดเวลาเพราะอะไรกันเนี่ย ก็เพราะฝีมือข้าสู้มันไม่ได้
ขอเดชะ พระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นเก่งที่สุดแล้ว
ไม่
ที่เป็นชนะกุสุมาราชา เปรียบเสมือนสมมติเทพมาจุติ
ตาถึง
พระองค์ท่าน กระหม่อมนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะสอนพระองค์ มีแต่เพียงเกร็ดความรู้ รู้เขารู้เรา
ท่านราชครูรู้ก็บอกข้าพเจ้าสิ ว่าแท้ที่จริงแล้วท่านราชครูชนะและรังสรรค์ไม่ได้ยังไงกันเนี่ย
ถ้าข้า ไม่เห็นว่าท่านเป็นลูกศิษย์ที่ข้ารัก ข้าจะไม่เอ่ยเด็ดขาด
ใส่สู้
จุดอ่อนของณรังสรรค์ อยู่ที่ขาพับด้านซ้ายพะยะค่ะ
ท่านราชครู สิทธิ์ของข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านราชครูมาก
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
ท่านคือผู้ชี้ทางสว่างให้แก่เรา เอาไว้ถ้าเกิดข้าชนะและรังสรรค์เวลาใดให้ขึ้นครองราชหญิงมาศมาเลแล้วข้าจะตอบแทนให้อย่างสาสมและข้าลาก่อนท่านราชครู
รับด้วยเกล้าฝ่าพระบาท
และรังสรรค์ แต่กูแน่
นี่ไง นี่มันคือสิ่งที่ฉันทำ เพราะต้องการให้ลูกเมียน้อยกับลูกเมียหลวงนั้นฆ่ากันเอง แผ่นดินหม้อมาทะเลมันได้กลายเป็นทะเลเพลิง มันสาแก่ใจแก่ข้า แต่เมื่อกี้ที่ข้าสังเกต บัลลังก์ที่กฤษดาบัลลังก์ ไม่ใช่บัลลังก์เก่าของพระบิดา และบัลลังก์เก่าของพระบิดาได้ ไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นปริศนา ข้าต้องรู้ให้ได้